สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ Airpods Max นะครับ ซึ่งก็เป็นหูฟัง ต้องบอกว่าเป็นหูฟังแบบเต็มตัวเนี่ย อันแรกของ Apple นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า AirPods Max เนี่ย จะเรียกว่าต่อยอดมาจากความสำเร็จของ AirPods แล้วก็ AirPods Pro ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ทั้งสองอันนั้นเนี่ย ตอนแรกก็โดนค่อนแควะเยอะมากนะครับ แต่ในที่สุดเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่าเมื่อโดยเฉพาะเมื่อใช้กับ Ecosystem ของ Apple เนี่ยนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะเรามาดูกันนะฮะ นี่ผมเพิ่งได้มา เพราะฉะนั้นก็ยัง อยู่ในกล่องสไตล์ Apple นะครับ เป็นกล่องหูฟังที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าสมราคาแล้วกันนะฮะ ราคาในเมืองไทยเนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็แพงมากๆเลยแหละนะฮะ แพงทีเดียวสำหรับหูฟัง ตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับ เราก็มาดูกันหูฟังตัวนี้มีหลายสีนะครับ มีชมพูเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็เลือกที่เป็นตัวหูฟัง Space Space Gray มานะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ หน้าตาแบบเหมือนกระเป๋าถือนะครับแต่จริงๆมันคือเคสของหูฟังนั่นเอง ซึ่งก็เป็นการออกแบบเคสที่หน้าตาแปลกมากทีเดียวนะฮะ ต้องบอกว่าแปลกตามากนะครับ วัสดุก็พรีเมียมนะฮะตามสไตล์ของ Apple นะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวฟองน้ำนะ ซึ่งสามารถถอดออกได้นะครับ เอ่อ เนี่ยถอดออกอย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะง่ายมากนะครับ เป็นแม่เหล็ก นะครับ ก็จะมีบอกเลยว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างไหนข้างขวา นะครับ หรือสังเกตง่ายๆก็ได้ครับว่าปุ่มมันใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ที่เอาไว้ control เนี่ยมันคือข้างขวานะครับ วิธีการใช้งานหยิบเอาโทรศัพท์ของเราขึ้นมานะฮะ มันจะขึ้นมาเลยครับ ถามว่าจะ connect ไหมแล้วกด connect ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ เราก็ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ตอนที่ใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะให้ set up ว่าเราชอบแบบนี้ไหมนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของการการใส่นิดหนึ่งนะฮะ การตัดเสียงนี่ต้องบอกว่าถ้าเกิดกดปุ่มตัดเสียงเนี่ยเงียบมากเงียบจริงๆนะฮะ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้ถือว่าเบามากนะครับโอ้โหนี่นี่เอาออกมาแล้วรู้เลยว่าเงียบจริงๆมีหูฟังที่เบากว่านี้นะครับแล้วก็มีหูฟังที่หนักกว่านี้นะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วข้อดีของมันคืออะไรนะฮะสมมติว่าในกรณีที่ผมเนี่ย กำลังนั่ง ทำงานโดยใช้ MacBook อยู่นะฮะซึ่ง MacBook นี้ก็ connect อยู่กับเจ้าตัวนี้เหมือนกันเนี่ยนะครับ เวลามีโทรศัพท์เข้ามาในมือถือเครื่องนี้เนี่ย หูฟังเนี่ยจะ switch จากที่ฟังเพลงอยู่สมมติผมฟังเพลงอยู่ใน MacBook เนี่ยนะครับจะ switch มารับโทรศัพท์มือถือคือโดยโดยไม่ต้องบอกมันเลยนะครับถ้าเล่าถึงเทคนิคนิดนึงนะฮะก็คือว่า ตัว Apple เนี่ยใช้ชิป เอช วัน นะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าชิป เอช วัน นี้มันดียังไงนะครับแล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการตัดเสียงเนี่ย ค่อนข้างที่จะแพรวๆมากทีเดียวนะฮะ พูดถึงคุณภาพเสียงบ้างดีกว่าซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของหูฟังประเภทนี้เพราะถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้หูฟังที่เสียง ปกติเนี่ยนะครับก็ไปใช้หูฟังน่าคนส่วนใหญ่น่าจะเลือกใช้ in-ear มันเบากว่านะไอหูฟังประเภทนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะต้องการคุณภาพของเสียงจริงๆนะครับผมลองฟังแล้วนะฮะแล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าใช้หูฟังแบบนี้เนี่ยเยอะหลายยี่ห้อนะฮะหูฟังของ Apple ถือว่าทำได้ดีในแง่ของเสียง เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะ มี dynamic สูงและมีเสียงบางอย่างที่ ต้องบอกตรงเลยว่าใส่หูฟังอื่นไม่ได้ยินนะฮะคือ Apple เนี่ยใช้ เอ ไอ เข้ามาในในในการทำเรื่องของการ control เรื่องเสียงด้วยเนี่ยมันก็เลยมีความอะคูสติกก็ยังมีนะครับแต่มันจะมีเสียงที่เรารู้สึกได้ว่ามันถูกส่งออกมาเพื่อที่จะตอบสนองกับ part นั้นๆของของเพลงหรือมันของหนังด้วยนะครับล่าสุดเนี่ย Netflix ก็ออกระบบเสียงอันใหม่ที่เพื่อที่มา support ตัว AirPods Pro แล้วก็ AirPods Max โดยเฉพาะเลยเนี่ยนะครับให้เรามาดู part ของการเก็บบ้างนะฮะเก็บก็ ไม่มีอะไรเลยฮะอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าเป็นแม่เหล็กนะฮะแล้วก็ ยกไปอย่างเงี้ยนะฮะใครก็คงจะมี imagine ได้ว่าจะไปทำอะไรได้บ้างนะฮะที่ผมเห็นคนเขาทำกันก็คือว่าบางคนเขาก็เอาไป คล้องไว้กับกระเป๋า มันก็เป็น accessory อย่างหนึ่งนะครับน่ารักดีนะครับ ในนี้เนี่ย มีสายชาร์จมาให้ที่แถมมากับตัว ในกล่องเนี่ยนะครับเป็น ข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะครับอีกข้างหนึ่งเป็น Lightning นะครับก็ยังคง ยืนหยัดนะฮะ ชาร์จเสร็จเต็มเนี่ยใช้ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับตามคำเคลมของ Apple นะครับซึ่งก็ถือว่า เยอะพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าใช้กับพวก Siri อะไรพวกนี้ได้ดีนะครับผมทดลองใช้ดูแล้วใน Basic Function ต่างๆนอกจากเรื่องเสียงแล้วเนี่ยสิ่งที่ค่อนข้างประทับใจอย่างมากเลยกับหูฟังนี้ก็คือ ความสามารถในการไม่มึนเวลาต้องสวิตช์เครื่องสวิตช์จาก เอ่อ MacBook มาเป็นมือถือนะครับมาเป็น iPhone หรือว่าสวิตช์กลับไปที่ iPad ไม่มีงงฮะไม่มีงงไม่มีมึนนะครับก็อันนี้ก็คงจะเป็นข้อดีของการใช้ Apple Ecosystem นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอัปเดตเจ้าตัว iOS ในมือถือแล้วเนี่ยนะฮะคุณสามารถแชร์สมมติคุณฟัง Spotify อยู่เนี่ยแล้วเพื่อนคุณใส่ AirPods Pro นะฮะ หรือหรือ AirPods เนี่ยก็สามารถแชร์เสียงให้คุณฟังให้ด้วย ถ้าเราดูงานออกแบบนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเนี่ยโฟมรองหูนะครับที่เป็น Memory Foam ด้วยนะครับมันจะสนิทหูพอดีอันนี้เป็นเรื่องของ Acoustic นะครับเป็นหัวใจอันหนึ่งที่ทำให้หูฟังนี้เสียงดีนะครับอีกอันนึงก็คือ Digital Crown นะครับเจ้ากลมๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็ให้ควบคุมระดับเสียงนะครับแล้วก็สลับพวก track ต่างๆรับสายนะฮะหรือแม้แต่การเรียกใช้งาน Siri ข้อโดดเด่นแล้วหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันทำได้ดีขนาดไหนก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ Airpods Max เนี่ยนะครับจะใช้ไมโครโฟนหันออกข้างนอกหกตัว เพื่อจับเสียงในบริเวณที่คุณอยู่และใช้ไมโครโฟนหันเข้าอีกสองตัวเพื่อวัดเสียงที่คุณได้ยินนะครับในขณะที่ไมโครโฟนแบบ Beamforming เนี่ยช่วยแยกเสียงพูดของคุณขณะพูดคุยโทรศัพท์เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ยินชัดเจนแม้ในที่ที่ลมแรงคือเวลาคุยโทรศัพท์นี่นะครับหูฟังใหญ่ๆแบบนี้บางทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ทำได้ดีเลยเนียบเลยนะฮะมาพร้อมกับชิป เอช วัน นะฮะซึ่งเป็นชิปที่ Apple เนี่ยดีไซน์มาเพื่อการอะคูสติกโดยเฉพาะนะครับมีซอฟต์แวร์ที่ล้ำสมัยนะฮะ อาศัย core ประมวลผล สิบ core ในชิปแต่ละตัวเพื่อตัดเสียงรบกวนจากภายนอกให้ประสบการณ์การฟังเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ Apple ก็เคลมเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีการตัดเสียงแบบ Active เนี่ยเป็นชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรมนะฮะต้านเสียงรบกวนได้อย่างดี นะครับแล้วก็คุณสามารถกดปุ่มเพื่อควบคุมเสียงสลับกับโหมดฟังเสียงภายนอกนะฮะได้ด้วยนะครับ Equalizer ปรับได้เองเนี่ยจะปรับแต่งเสียงให้เข้ากับความกระชับพอดีและแนบสนิทของโฟมรองหูแบบนุ่มเลยนะครับในขณะที่ไมโครโฟนที่หันเข้าด้านในจะวัดเสียงที่คุณได้ยินและปรับค่าความถี่ของเพลงเพื่อมอบประสบการณ์ที่เต็มอิ่มอย่างสม่ำเสมอนะครับอีกอันนึงก็คือระบบเสียงตามตำแหน่งพร้อมการติดตามศีรษะแบบ dynamic การเคลื่อนไหวที่มีอยู่ในตัวเพื่อติดตามการขยับของศีรษะของคุณขยับนิดนึงนะก็จะรู้แล้วนะครับคุณสามารถเชื่อม AirPods Max กับ iPhone หรือ iPad ได้ในทันทีนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าง่ายมากยกขึ้นมาปุ๊บต่อได้เลยนะครับแล้วก็สลับอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับอันนี้นี่คือสุดยอดมากนะฮะแล้วสามารถ stream เสียงง่ายๆเลยนะฮะระหว่าง AirPods สองคู่บน iPhone iPad Apple ที วี ก็ยังได้ AirPods Max เนี่ยจะหยุดเล่นเสียงทันทีเมื่อคุณถอดออกแล้วกลับมาเล่นต่อนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกลัวพลาดเรื่องการฟังเพลงเสร็จแล้วเอ๊ะเดี๋ยวใครเรียกเราต้องหยิบออกมานะครับแล้วก็เมื่อเก็บใน Smart Case เนี่ยนะครับ AirPods Max จะเข้าสู่โหมดใช้พลังงานต่ำเป็นพิเศษเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับกล่าวโดยสรุปแล้วนะฮะผมคิดว่า ดูแล้วเนี่ยแอบหนักใจแทนคู่แข่งกันนะฮะข้อที่น่าจะไม่ดีของเจ้า AirPods Max นี่คือราคาครับเพราะในขณะที่คู่แข่งเนี่ยช่วงนี้ก็ทำโปรโมชั่นกันเยอะนะฮะแล้วก็ราคาลงไปพอสมควรนะฮะ คนแต่ละคนก็จะชอบสไตล์วิธีการฟังของหูฟังไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็ต้องลองไปฟังเองดูนะครับแต่สิ่งที่ได้เปรียบมากๆเลยเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปฮะคือการเข้ามาอยู่ใน Ecosystem ของ Apple แล้วมันก็จะใช้ Switch อุปกรณ์ง่ายซึ่งการเชื่อม Switch อุปกรณ์เนี่ยเป็นหนึ่งใน pain point อันใหญ่มากของลูกค้าที่ใช้หูฟังเพราะว่าบางทีต่อ สามสี่ เครื่องแล้วต้องสลับไปสลับมาเนี่ยบางทีมันถ้าเกิดว่ามันเชื่อมไม่ดีเนี่ยมันงงได้นะครับโดยสรุปก็คือวัตถุต่างๆเนี่ยดีนะครับสวยงามน้ำหนักไม่ไม่เบานะฮะไม่เบาผมยังไม่ได้ลองใช้นานๆ สามสี่ ชั่วโมงไม่รู้ว่าจะเมื่อยหูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอ่อชอบแพ็กเกจนะชอบชอบอันนี้แต่อันนี้ก็คิดมาพอสมควรนะก็เลยก็เลยออกมาสวยงามดีนะครับเอ่อพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ดูเนี้ยบดีนะฮะสมราคาละว่างั้นเถอะนะครับถ้าใครที่ใช้ Ecosystem ทั้งหมดของ Apple แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาชีวิตมากๆกับการ switch pair นู่น pair นี่นะครับผมคิดว่าอันนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ก็แน่นอนว่าแลกมาด้วยราคาที่สูงพอสมควรนะครับ ไว้ตอนหน้าเราจะมา unbox อะไรกันอีกเดี๋ยวรอติดตาม ขอบคุณมากครับ